ดีค่ะ วันนี้ เรามาอยู่ในเกม Minecraft อีกแล้วนะคะทุกคนก็วันนี้นะคะ เรายังรีวิวไม่ครบเลยเมื่อวานน่ะ เรายังไม่ได้รีวิวข้างบนเลยอะ่ะ ไม่ใช่ข้างบนอีกข้างบนสองชั้นบนที่ 2นะคะ ชั้นบนที่ 3ต่างหากนะคะทุกคน เมื่อวานเราไม่ได้รีวิวนะคะ เราต้องขอโทษด้วยนะทุกคน เดี๋ยวถ้าใครๆอยากดู เดี๋ยวเราพาเองไปดูกันเลยนะ นี่ไงค่ะ ข้างบนจะเป็นแบบนี้ที่มีหน้าต่างเล็กๆค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยนะคะ โอเคไปกันเลย โอเครีวิวกัน โอเคค่ะ วิคน เราเกือบขึ้นไม่ถึงขอโทษด้วยโอเคตอนนี้ นี่ไงค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน นี่ ก็จะมีรูปภาพสวยๆเลย เราสร้างเองนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคน มันสวยมากๆเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวอันนี้อันแรกกันเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นโต๊ะกับเก้าอี้นะคะ เก้าอี้สูงๆ โต๊ะสูงๆนะคะ ทุกคน เราสร้างเองเลยนะ สวยป่ะทุกคน นี่นะคะ สวยมากๆเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูอันนี้นะคะ ก็นี่นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สีชมพู สวยป่ะทุกคน โอเค นี่ก็จะเป็นเตียงนะคะทุกคน นี่สวยป่ะทุกคน นี่ไงค่ะ นี่เอาไว้นั่งเล่นหรือนอนเล่นก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาอันนี้กันเถอะ อันนี้ก็จะเป็นโซฟากับโต๊ะนะคะ โต๊ะเรนโบว์ นี่ก็จะเป็นเรนโบว์กับสีชมพูนะคะ ทุกคน เราสร้างเองเลยนะทุกคน นี่ไงค่ะ สวยป่ะทุกคน นี่นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามารีวิวหีบ 3นะคะ นี่เราเก็บของมา นี่ อันนี้ด้วยก็ไม่ อันนี้ก็ด้วย นี่ก็จะเป็นเสื้อผ้านะคะทุกคน โอเค นี่ก็จะเป็นหนังสือไว้อ่านนะคะ นี่ทุกคน นี่ก็จะเป็นโคมไฟ สีชมพู รูปหัวใจน่ารัก นี่ โต๊ะเป็นสีม่วงออกชมพู โอเค เรามาดูอันนี้กัน ชั้นสมุด ชั้นวางหนังสือกับสมุดนะคะทุกคนนี่ แล้ว นี่นะคะ สวยไหมคะทุกคนนี่นะคะ นี่ก็จะเป็น หน้าต่าง ไว้ดูวิวสวยๆแต่มันเป็นช่องเล็กมากเลยอะค่ะทุกคน เราเป็นคนสร้างเองนะคะทุกคน เห็นไหมมันจะมีน้ำตกนะคะ มีภูเขาต้นไม้นะคะ ก็นี่นะคะทุกคน เรารีวิวห้องหมดแล้วนะคะ รีวิวของหมดเลยนะคะทุกคน ถ้าใครชอบห้องนี้ก็ คอมเมนต์มาให้เราด้วยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย